เพลงนี้ รางวัลให้ครูนะคะ รางวัลอะไรที่ครูภูมิใจมากนักเรียนฟังนะคะนักเรียนได้ให้ครู แล้วทุกคนนะคะ ครูก็ขอบใจนักเรียนได้ให้ครูแล้วทุกคนนะ อ่ะ เมื่อกลางวันได้ร้องให้ลูกศิษย์ภาคกลางวันฟังแล้วเกือบไปไม่รอดเหมือนกันร้องไห้กับจำเนื้อไม่ได้ ทุกคำบ่นว่าคือคำปรารถนาดี เอาใหม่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  อะไรนะตอนตอบ
เทคหนึ่งนะครับคุณครูเปรม
โอเคโอเคอ่าตอนแรก ทุกคำบ่นว่า คือคำปรารถนาดี ใจความเมตตาปราณีคอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกันจากรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทให้ศิษย์ จากวิญญาณของครู การเรียนรู้ดังครูและสอนเรื่อยมา ให้จิตถึงฝั่งด้วยความรักและศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่าเป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจที่ได้อยู่ในผ่านไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแก่น ยังพายสุดแรงที่ดีแม่พิมพ์ผู้หญิงคนนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ แต่เป็นแรงใจให้ครู ภาคภูมิใจมีได้ในงานไหว้ครูแต่อยู่ในการที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างรำแกร่งยังไฟสุดแรงที่มี แม่พิมพ์ผู้หญิงคนนี้คอยพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชูไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกลเป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกลเป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ครั้งแรกคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะพี่เปรมเพราะว่าได้ข่าวมาว่านะครับไซโอคาราโอเกะราคาสองหมื่นใช่ไหมครับที่บ้านนะก็ขอให้ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับจะได้เสียงดีๆนะครับ และการแสดงชุดต่อไปนะครับพวกเรานะครับเต็มใจและก็มีความภาคภูมิใจที่จะได้ทำให้กับคุณครูท่านนี้นะครับ